สวัสดีลูกค้าอู่ ส.การช่างทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับแม่ค้าเช่นเดิมค่ะ วันนี้รถเข้าค่ะ อันนี้รถเข้านะคะ ก็ชุดแต่งนะคะ ก็จะมีปังตอนะคะ ปังตอชุดชุดแต่งนอกนะคะ มีปังตอแล้วก็กระจังตรงเอ่อโลโก้นะคะ คันนี้ คัสซียาวเรียวปลาย ภายใน ภายในโอ้เบาะสวยมากเลย เบาะยังสวยอยู่เลยนะ เป็นหัวแคปนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาหัวแคป เดี๋ยวหนูดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นตัวอะไร เป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกี่แรงนะคะ ก็เป็นตัว common rail หรือปั๊มสาย เดี๋ยวเช็คกันอีกที นี่ค่ะชุดแต่งของเขาที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ที่มาพร้อมกับหัวเก๋งเลย ก็จะเป็นตัวกระจังโลโก้เลย แล้วก็ปังตอนะคะ รุ่นนี้ก็คือสวยมากลูกค้า สวยจริงๆนะคะ หัวเดิมหัวเก๋งของเขาก็จะเป็นตัว ออกฟ้าเข้มอะค่ะ น้ำเงินนะคะ เป็นรุ่น Hino Mega นะคะ jo ห้า อี สองร้อยยี่สิบ แรง เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุด สวยมากๆ ที่ เอ่อทางเฮียสอเคยแจ้งไว้กับทางลูกค้านะคะ นี่มาแล้วเข้าแล้วนะคะ นี่ลูกค้าเข้ามาชมตัวได้ดูสองคันค่ะยกยกหัวให้หนูนะ ยกหัว ยกหัว โอ้เดี๋ยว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 ขอแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกอยู่ ขอแกอยู่ของเพิ่ง นี่ค่ะ คัสซีเรียวปลาย ไปดูคันที่สองค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมทั้งสองคันตอนลงเสร็จนะคะ ค่ะลูกค้านี่ค่ะ คันที่สองนะคะ ตามมา เอ่อชุดตัวหัวเก๋งสีหัวเก๋งจะจะสีเหมือนกันนะคะ เป็นตัว Hino Mega jo แปด อี สองร้อยสี่สิบ แรงเรียวปลายนะคะ โอ้ถังใหญ่มากเลยถังน้ำมันนะคะ เป็นตัว jo8e สองร้อยสี่สิบ แรง ลูกค้ากำลังมองหาตัว แปด อี ลูกค้าเข้ามาชมตัวได้ที่อู่สอการช่างนะคะ ลูกค้านะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้ว สวยมาก เดี๋ยวให้ชมตอนเอ่อเครื่องลงนะคะ รถเข้าสองคันนะคะ คันนี้ก็คือชุดอะไหล่แต่งที่ติดมาจากนอกนะคะ ก็จะเป็นกันชนเลสกระจังโลโก้ช่องลมนะคะ แล้วก็ตัวแก้มเลสนะคะ คันนี้เป็นตัว jo8e สองร้อยสี่สิบ แรง คันแรกที่ลงไปแล้วนะคะ เป็นตัว jo ห้า ดี สองร้อยยี่สิบ แรงตัวใหม่ ลูกค้าสามารถนะคะ เข้ามาชมตัวได้ที่อู่สอการช่างนะลูกค้านะ หรือลูกค้าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า ตอนนี้สายตาของแม่ค้านะคะ พุ่งไปที่พวงมาลัย เอ่อ ที่หุ้มพวงมาลัยนะคะ ติดรถมาด้วย คันนี้หล่อ คันนี้หล่อจริง ลูกค้านะคะ คอนโซลภายในหัวเก๋งเนี่ย ก็คือสดทุกคันทั้งสองคันเลยนะคะ ก็เข้ามาชมตัวจริงได้ อยากให้ลูกค้าได้เห็นด้วยตาตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจเลือกนะคะ ตอนนี้รถเข้าใหม่นะคะ เป็นสามคันแล้วนะคะ นี่ที่เอ่อที่หุ้มพวงมาลัยจะเป็นสีดำ เอ่อชุดข้างบน ก็คือมาครบเลยนะคะ เนี่ยตรงตรงตรงที่ช่องวางของข้างบนนะคะอ่า มาครบเลย เป็นหัวแคปทั้งสองคัน ลูกค้านะคะ ตามหาหัวแคปมาตามหาที่อู่สอการช่างได้เลย คัสซีเรียวปลายทั้งสองคันนะคะคัสซีเรียวปลายทั้งสองคัน บานประตู เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง มาดูตัวชุดเครื่องยนต์นะคะของตัว jo ห้า อี สองร้อยยี่สิบ แรงนะคะ ฮีโน่ เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าเทอร์โบ เครื่องคอมเทอร์โบโอ้เครื่องสดมาก นี่ คร่าวๆนะคะก็ จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ฝากเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า หรือลูกค้าจะสอบถามทางแชทเพจอู่สอการช่างพังพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์และก็อีกเพจหนึ่งนะคะอู่สอการช่างตรงตัวเลย แล้วก็ฝากลูกค้าไปกดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง YouTube อู่สอการช่างสองด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะอัปเดตลงในช่อง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ